สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับเบคนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับเป็น Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปสุด Bi-Turbo นะครับราคาจำหน่ายนะปัจจุบันนี้ ปีใหม่นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับ1314นะครับราคารถก็จะขึ้นอีกนะครับหลังจากปีใหม่ขึ้นไปแล้วนะครับ คันนี้ครับเป็น Bi-Turbo 2.0 ลิตรนะครับ210 แรงม้านะครับ500 นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบคันนะครับว่าตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับเริ่มต้นที่ด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็ รถคันนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับก็ โทนสีจะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสกู๊ปนะครับสกู๊ปฟิตโลโก้ได้เป็นสีทองนะครับทำตัวม้าเป็นสีทองให้ ตรงโลโก้ตรงนี้ก็ มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ มีเป็นม้าเป็นแรดเป็นวัวกระทิงอะไรแล้วแต่ลูกค้าชอบหรือว่าจะแบบไม่มีโลโก้ก็มีให้เลือกนะครับ โทนสีก็จะเป็นโทนสีของสกู๊ปก็จะไม่ผิดเพี้ยนไปกับสีรถนะครับก็จะเป็นสีโทนสีเหมือนกันเป๊ะเลย รายละเอียดงานก็จะเก็บงานให้อย่างดีนะครับการยิงซิลิโคนแปะกาว 3M ยิงซิลิโคนเก็บให้อย่างดีนะครับในส่วนของตัว งาน ติดตั้งสกู๊ปนะครับ ดูเฉดสีนะครับเฉดสีจะไม่เพี้ยนเลยนะครับจากตัวรถ มาต่อที่ด้านหน้ากระจังนะครับคันนี้ก็ เป็นกระจังหน้านะครับที่ฟอนต์ฟอร์ดนี้ทำเป็นสีทองตัดด้วยสีดำแบบนี้ ตรงสีตรงเนี้ยทำเป็นสีทองหมดเลยครับเนี่ย ทั้งหน้าเลยก็จะตัดเป็นสีทองทั้งหมดเลย ของ Hamer ด้วย กระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor ครับข้างในก็จะเป็นตะแกรงแบบรังผึ้ง แต่สิ่งที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปไม่ได้ใส่เพิ่มเติมก็คือ สามารถสวมทับเข้าไปได้ก็จะมีกล้องนะครับกล้องตัวนี้ก็ติดตั้งไปกับกระจังแต่งได้เลยนะครับมีกล้องมีที่ล้างเลนส์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับมีระบบ กล้องรอบคันมาให้นะครับ360องศานะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับตัวโคมตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่เป็น Matrix LED นะครับก็จะเป็นไฟที่มีเฉพาะรุ่นที่เป็นรุ่นที่ท็อปสุดนะครับ ก็จะเป็นไฟ2หลอดแบบนี้เลย3นะครับมีดวงนี้ด้วย พร้อมกับไฟ C-cam ขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมฮะ ไฟตัวนี้ก็ทำงานออโต้เองทำงานออโต้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของไฟสูงไฟต่ำไฟ สามารถเปิดที่ตัว A นะครับทำงานออโต้ได้เลย ด้านหน้าก็จะเป็นชุดเหล็กของ Hamer นะครับคือถอด ชิ้นชุดหน้าออกหมดเลยทั้งชิ้นครับใส่เข้าไปเป็นชุดเหล็กของ Hamer ตัวนี้ ใส่เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ที่มากับตัวรถ4จุดสามารถใส่เข้าไปได้นะครับในตัวของกันชนหน้า Hamer ตัวนี้กรอบป้ายทะเบียนตัวนี้ก็สามารถปรับองศาได้นะครับขึ้นลงได้อย่างนี้ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับคือลูกค้าชอบสีทองแบบนี้ครับก็คือทำสีให้เลยแข้งด้านล่างด้วยทำเป็นสีทองนะครับเป็นของ Hamer ถ้าลูกค้าชอบสีไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับในส่วนของรายละเอียดงานตรงนี้ <coughs> กระจัง ชุดหน้า Hamer นะครับ ก็จะมีไฟมาให้ แบบนี้เลยนะครับ สองหลอดนะครับ เป็นทั้งไฟ เลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ ในส่วนของชุดหน้านะก็เป็นเหล็กงานค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ Hamer สวยงามนะครับตัวนี้ ด้านข้างติดเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุด ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นหมุดหลอกนะไม่ใช่หมุดจริงนะครับ ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็ เป็นชุดเหล็ก Hamer แล้วก็ มันจะติดเข้าไปมันจะดู match กับชุดหน้านะครับ ที่เป็นเหล็ก Hamer ตัวนี้นะครับ มาต่อในส่วนของล้อแม็กนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ คันนี้ก็มีการยกขึ้น 2 นิ้วนะครับ สังเกตนะครับ พอใส่หน้า Hamer ครับ ตัวนี้หน้ามันจะสั้นลงมา เราไม่ต้องตัดแต่งซุ้มเลยคือ สามารถ เลี้ยวได้ใส่ล้อ 20 ใหญ่ๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ติด ยกสูง2นิ้ว เปลี่ยนโช้คเป็น Profender ปีกนกนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ แบบ sub tank นะครับ Profender monotube นะครับ ตัวนี้ set up ช่วงล่างให้นะครับ คันนี้ก็ หล่อๆเลยครับ ล้อเป็นล้อ 20 นะครับ set up ช่วงล่างให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนล้อ 20 ใส่ยางใหญ่ๆแบบนี้ต้อง set up ช่วงล่างนะครับ เพื่อการขับขี่ที่มัน smooth ขึ้นนะครับ รถมันจะได้ไม่พังนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Lenso นะครับ ขนาดขอบ 20 นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดงานก็จะเป็น สีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงแบบนี้เป็นสไตล์แบบอเมริกันนะครับ ล้อมีออฟเซตลบอยู่ที่ 24 นะครับ ก็จะ กว้างออกมาจากซุ้มล้อนิดเดียวนะครับเนี่ยกว้างออกมา ยางนะครับที่ใส่ให้ก็จะเป็นยาง Lenso เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นยาง RTX ซีรีส์ยางอยู่ที่ 33.12 คูณ 50 นะครับ R20 นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นยางใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ แบบนี้เลย ด้านข้างนะครับ ก็ กระจกนะครับ กับ แก้มข้างตัวนี้ก็จะเป็นในสไตล์ของ Wildtrak ก็จะเป็นสีกาไฟอยู่แล้ว สัญลักษณ์ง่ายๆก็ด้านข้างก็ bi-turbo นะครับ ถ้า <coughs> เป็นตัวท็อปนะครับ bi-turbo นี่ตัวนี้เลย ประตูตรงกระจกเวลาเปิดประตูมีไฟส่องพื้นให้นะครับ นี่ตรงนี้ กล้อง 360 องศานะครับ ด้านข้าง ราวหลังคานะครับ รุ่นนี้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของราวหลังคาในรุ่น Wildtrak นี่ก็สามารถใส่ rack บรรทุกของได้จริง ๆ เลย มาจากโรงงานนะครับ ไม่เหมือนรุ่นพวก XLT ที่เราติดเสริมเข้าไปเพื่อความสวยงามนะครับ ชุดครอบนะครับ ใส่เป็นของครอบกันรอยของ Ranger ครับ ให้ตรงรุ่น บันไดข้างนะครับคันนี้ใส่เป็นบันไดข้างของ Hamer เช่นกัน <coughs> ชุด Hamer นะครับ ชุดเหล็กนะครับดุดุแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นการเป็นทรายนะครับ ยิงแบบกันลื่นนะครับ เวลาขึ้นลงรถนะครับ ตัวนี้ <coughs> รายละเอียดงานครับ ภายในก็จะเป็น เบาะภายในนะครับมาดูภายในนิดนึงภายในก็จะเป็น เบาะไฟฟ้านะครับปรับ แปดทิศทางนะครับทั้งคู่หน้านะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังครับเดินด้ายสีส้มนะครับเป็นสีสไตล์แบบ Wildtrak นะครับนี่ ภายในก็เป็นหน้าจอที่ท็อปที่สุดนะครับหน้าจอ 12 นิ้วนะครับตัวนี้ multifunction ต่างๆบนพวงมาลัยนะครับมีให้ กระจกด้านหน้าเป็นตัดแสงนะครับ ตัวนี้ wireless charge มีให้นะครับครบคันนะครับคันนี้ ด้านหลังนะก็จะเป็น roll bar นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าเป็น roll bar คันนี้เป็นของ Hamer เหมือนกัน Hamer ทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ก็เป็นทรงแบบว่าปืนกลนะครับคล้ายปืนกล มี ใน roll bar ตัวนี้มีไฟเบรกมาให้นะครับเป็นไฟเบรกที่อยู่บนหัวเก๋งนะครับซึ่งจะมี gen นี้จะไม่มีไฟเบรกนะครับก็คือเราติด ตัวนี้เราจะมีทั้งไฟเบรกไฟฉุกเฉินนะครับอยู่ด้านบนเห็นชัดเจนนะครับ โลโก้ Hamer ตัวนี้ก็จะเป็นไฟด้วยนะครับเวลาเราเปิดประตูปิดประตูมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับอันตัวนี้ ในส่วนของด้านท้ายนะครับมาต่อที่ส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED ที่เป็นโคม smoke เต็มระบบแบบนี้นะครับ มี Blind Spot Radar นะครับ กัน เขาเรียกว่า แจ้งเตือนเวลามีรถเข้ามาในมุมอับนะครับนี่ Blind Spot Radar ตัวนี้นะครับ มันจะไปขึ้นที่กระจกนะครับเวลามีรถเข้ามาในขณะที่เราขับขี่ในมุมที่มันอับสายตานะครับตัวนี้ ไฟก็จะเป็นแบบสวยๆแบบนี้เลยเพิ่มเติมให้เป็นชุดครอบของ Ranger ฝาท้ายนะครับก็เป็นฝาท้าย ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นฟอร์ดแบบนี้3มิตินะครับฝาท้ายกับฝาท้ายสีดำ ทำเป็นสีทองตัดเหมือนกันนะครับ ที่มีให้ในรุ่น Wildtrak นะก็จะเป็นตัว อ๋ออันนี้เขาติดโช้คมาให้ด้วยครับนี่โช้คตัวนี้เลย ก็จะช่วยเวลามันลงนะครับมันจะหน่วงของมันเองอย่างนี้นะครับเนี่ย โช้คตัวนี้ แต่จริงๆแล้วมันมีตัวผ่อนแรงมาให้อยู่แล้วนะครับ ในฝาท้าย Wildtrak ตัวนี้ก็คือมันมีน้ำหนักเบาอยู่แล้วอันนี้คือติดตั้งเพิ่มเติมเป็นโช้ค ให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าอยากได้นะก็จัดให้นะครับ นี่ กันชนท้ายนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนใส่ของ Hamer นะครับ คันนี้ก็ดุๆเลย Hamer เหล็กทั้งคันเลยนะ ซึ่งคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะครับห่วงว่าลูกค้าขอให้ทำเป็นสีทองให้นะครับอันนี้ก็ มีให้เลือกนะครับสีดำสีแดงหรือว่าลูกค้าอยากให้ทำสีแล้วก็สามารถทำให้ได้นะครับ เซ็นเซอร์4จุดของเดิมจากโรงงานเราสามารถจับยัด เข้ากับตัวกันชน Hamer ตัวนี้ได้เลยนะครับ มีไฟส่องนะครับไฟส่อง เวลามองเวลาถอยหลังนะครับไฟตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับค่อนข้างจะสว่างเลยทีเดียว ไอ สาม อันนี้ก็คือเอาไว้ใส่บอลลากเรือนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เอาละครับถ้าลูกค้านะครับสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับสามารถติดต่อผมนะครับได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ ID Line ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ก่อนไปคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับกด Subscribe นะครับช่อง YouTube นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าผมจะเอาฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้รับชมอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ